สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับเตยพาแซ่บ สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อนเร็ว สวัสดีจ้าก่อน
ชอบพี่จ้า
จ้ามื้อนี้เตยพาแซ่บกับมากับน้องชบาพาแซ่บเด้อจ้า เดี๋ยวสิมื้อนี้สิพามากินซูชิเด้อจ้า ซูชินี่เป็นเอ่อเป็นนะของญี่ปุ่นน้องน้องชบานี่มักหลายเพราะว่าน้องชบาเป็นคนญี่ปุ่นน้องกับชบาก็เลยมัก อันนี้จะสามีซอสพร้อมเนาะ
ยัง
บ่ได้
ยัง
ไดขี้ดินขี้ดินจ้ามื้อนี้บ่ได้พามาแซ่บอยู่บ้านเด้อจ้ะพามาแซ่บอยู่สวนบักม่วงจ้ะพี่น้อง เลิศอีหลีช่องแม่ชบาพาแซ่บนี่ ไหนมากิน มากินเร็ว นี่จ้าซูชิหน้าตาซูชิของเขาก็ซื้อมาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ทั้งหมดสิบเอ็ดชิ้นจ้ะพี่น้อง มาเริ่มกินกันเลย นายมีกินบ่
กินบ่
เอาอันใด
อันนี้ช็อกโกแลต
เอาอันนี้บ่จ้า
บัว
เอานี่
อันนี้จ้ะ
เอานี่บ่จ้า
อันนี้จ้ะ
โอ้นั่นนะมีจะเอาปูอัดจ้า
บัว
เอาปูอัดจ้าปูอัดจับตรงนี้จับตรงนี้ จ้าปูอัดนั่นนะมีเอาปูอัดจ้า ส่วนพี่เต๋อจะเอา ไข่ ไข่กุ้งด้วยจ้าพี่น้องไข่ปลาโอ้แม่ไข่ไข่ปลา
กูกูกู
ไข่อัน ไข่ปลา มาจ้าพี่น้องมากิน อืม แซ่บคักจ้ะพี่น้องกินอยู่ในสวนมะม่วงนี่ก็แซ่บแซ่บ จูซี่นี่ก็แซ่บคัก น้ำไป โออิชิปะ โออิชิปะ ไหนบอกกินแล้วนะกินได้ปูอัด
ปูอัด
จ้ะปูอัดอันนี้ปูอัดคือกันจ้ะเอาเนี่ย
อันนี้
กินดีๆมันจะเฮีย
เอา
ไปชิมต่อไป ที่จะมากินอยู่นี่นี่ก็เพราะว่า แม่จะบาฮดพักก็จ้ะ แม่จะบาฮดต้นหมักม่วงให้พี่เตยพี่เตยได้มาค่าคลิปกินอยู่ในสวนหมักม่วงจ้ะพี่น้อง ต่อไปจะกินอันนี้ ไข่หวาน อืม จะมันเลิศซะ แซ่บ มากับน้องสบายแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้นั่นไม่กินมั่วมั่วพี่น้องเลย
โอเค
โอเคเออโอเค โอเคดิจ้าพี่น้องพี่เต๋อกับบล้วนแปลว่าหยัง เอานี่จ้ะ
แล้วซูชิชิมา
มันทับกันหรือเปล่า
ไม่ซูชิ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ไม่ซูชิมา
จ้า
มาคนเดียว
ทับกันแบบใดคือบ่ได้กินบ่ได้ลาก
วิธีกินซูชิให้แซ่บๆเราต้องเว้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนำจ้ะพี่น้อง
โอซูชิ
โอซูชิ โอซูชิ โอชิเน่โอ้สุดยอดสุดยอด ถ้าต้องบอกญี่ปุ่นจะพี่น้องว่าใครสิแซ่บ
แม่ต้องปังม่วงมา ปังม่วง
จ้า
ต่อไปฮะ ดูดนิ้วพร้อมค่อยแซ่บ อืม สุดยอดอืม พี่อ่ะ พี่พี่อ่ะ พี่มัน มันทายปุ๊บ มาไปจากคอนี่ มันไม่เอาไข่ปลา
โอเค
จ้า
ปลา
ไข่ปลาไข่ยังนี่พี่อ่ะ ไข่ยังบุนั่น ไข่ผำ <laughs> กุ้งจ้า
อีหยัง กุ้งกา
หนูเห็นนี่ไหมคะ นี่อาจ นี่คือกุ้ง เปรียบเสมือนความรักของเราสองคน
ไม่กินน้ำ
ไม่ใหญ่ แต่ยาวไกล
กูยัง
หนูเห็นไหมคะ ถึงมันจะเผ็ด แต่มันก็อร่อย
ไม่กินน้ำ น้ำ
น้ำ เอาน้ำมาชบากินกัน พี่น้องเอ้ย แซ่บปะ กินน้ำก็แซ่บ ชบาก็ดีปะกินน้ำก็แซ่บ หนูเห็นนี่ไหมคะ ชูชิ มันก็เหมือนพระอาทิตย์ ที่เราขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วเราก็แสงส่องแสงลงมา นี่อาจจะเป็น ซูชิก้อนเล็ก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ความรักของเรายิ่งใหญ่เสมอ พี่เตยก็เป็นบ้าเป็นบ้าเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องไปหัวซ่าแล้วจ้ะ โอ้ยชิสโก้ย สโก้ย โอ้ยชีบะ
กูเชื่อ
โอ้ยชีจ้าพี่น้อง นี่แล้วจ้าท่านผู้ชม ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้นะจ้าก็ขอบคุณนะจ้าที่เบิ่งมาจนจบ แต่ว่าเขายังสิบ่จบเท่านี้ เดี๋ยวกินน้ำก่อน
นี่คือน้ำ
เขาสิมากิน โดนัทน้ำจ้ะพี่น้อง
ตัวนั้น
อืมเดี๋ยวนะ เบิ่งโอ้โอ้บ่เห็น เห็นจ้าโดนัท ถึงโดนัทอาจจะเป็นสีดำ แต่ใจพี่ดำกว่าน้องต้องยอมรับนะคะ โอ้ย น้องเอ้ยแซ่บ อืมกินน้ำไม่อยากกินโดนัท อืม ใครที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่ ก็อย่าฝ่าวเลื่อนไปไสเด้อจ้าเบิ่งให้เตยพาแซ่บจากหนึ่งนาทีสองนาทีก่อนเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้เตยพาแซ่บมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้า อืม คือแบบ ซูชิว่าแซ่บแล้ว โดนัทแซ่บกว่าอีกจ้ะพี่น้อง อันนี้ โดนัทนี่ชิ้นละสิบบาทเลยจ้ะพี่น้องซูชิอันละห้าบาท โอ้ มึงอะสบายจ้ะพี่น้องสบาย อ้า สบายกินอันซูชิแล้วจ้ะ อืม จบคลิปนี้ แต่ภาษาก็จะไป หดปักม่วงให้ยายแล้วจ้ะพี่น้อง หดผู้เดียวมาตาโดนล่ะ ฮ้อนหอมพี่น้อง <laughs> นั่นแล้วมีสงเฮีย น้อง เบื่อมีสงเฮียจาก ไม่จ้าหดน้ำจ้า อืม กินน้ำก่อนจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า คลิปนี้ มากินน้ำเร็วๆมากินน้ำเหมือนมามามาพี่จะเอาให้กิน คลิปนี้เตยพาแซ่บกับขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไผที่เบิ่งจนจบก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปเตยพาแซ่บจนจบเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เตยพาแซ่บกับแม่ชบาพาแซ่บน้ำเด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายจ้า จุ๊บ จุ๊บ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายไปห้องแท้แล้วพี่น้องไปแล้ว จุ๊บ บ๊ายบาย ไปห้องแท้แล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บาย
จุ๊บ จุ๊บ บ๊ายบายไปห้องแท้แล้วจ้าพี่น้องโอ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย